ตลอดประวัติศาสตร์กว่า 4,000 ปีของประเทศจีนนั้นมีราชวงศ์หลายสิบราชวงศ์ แต่ถ้าให้จัดว่าราชวงศ์ไหนที่มีกลิ่นคาวเลือดมากที่สุด ก็น่าจะเป็นราชวงศ์หลิวซ่ง ต้องติด 5 อันดับแรกอย่างแน่นอน ราชวงศ์นี้มีอายุเพียง 59 ปีเท่านั้น และไม่มีโอกาสปกครองแผ่นดินจีน ทั้งผืนเหมือนกับราชวงศ์ทั่วไปด้วยซ้ำไป แต่เรื่องความดุเดือดเลือดพล่านนั้นกลับอยู่ในอันดับท็อป และสร้างรอยด่างในหน้าประวัติศาสตร์อย่างที่แทบไม่มีราชวงศ์อื่นใดทำได้ ดังนั้นเรามาดูกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลานั้นบ้าง หลิวยี่ ปฐมจักรพรรดิของราชวงศ์หลิวซ่งก็คือหลิวยี่ เขาเกิดในปีค.ศ. 363 ที่เมืองจิงโค เมืองเล็กๆในราชวงศ์จิ้นตะวันออก ซึ่งในเวลานั้นปกครองดินแดนภาคใต้ของแผ่นดินจีน ราชวงศ์นี้หลายคนน่าจะคุ้นเคยดี เป็นของตระกูลซือมา หรือว่าซูมา ที่รวมแผ่นดินสำเร็จในยุคสามก๊ก แต่เพราะจลาจลแปดหวางที่ปะทุขึ้นเพราะผลงานของ เจียหนานเฟิงได้ทำให้รากฐานของราชวงศ์เสียหาย และเปิดโอกาสให้กองทัพชนเผ่าต่างๆ บุกเข้ายึดครองภาคเหนือและภาคกลางของแผ่นดินจีน เชื้อพระวงศ์จิ้นจึงหนีศึกลงใต้และมาตั้งศูนย์การปกครองใหม่ที่เมืองเจี้ยนคัง และปกครองดินแดนภายใต้สืบต่อมา พงศาวดารหลิวซ่งได้บันทึกไว้ว่าจริงๆแล้ว หลิวยี่เป็นเชื้อพระวงศ์ฮั่น โดยเป็นชนรุ่นหลังที่ 20 ของหลิวเจียว น้องชายของฮั่นเกาโจว หลิวปัง เรื่องนี้จะจริงหรือไม่ก็ไม่มีใครทราบ ว่าพงศาวดารหลิวซ่งเองก็เขียนหลังจากเหตุการณ์จริงหลายร้อยปี แต่ที่แน่ๆหลิวยี่ร่วมแทร่กับเชื้อพระวงศ์ฮั่นอย่างไม่มีข้อสงสัย หลิวเฉียวบิดาของหลิวยี่นั้นเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจและน่าจะชั้นผู้น้อยด้วย ส่วนมารดานั้นว่ากันว่าเป็นบุตรสาวของผู้ว่าราชการจังหวัด ด้วยความที่ชาติตระกูลของมารดาเหมือนจะสูงส่ง ทำให้หลิวยี่น่าจะมีชาติกำเนิดที่ดี แต่ในทางตรงกันข้าม พงศาวดารกลับบันทึกไว้ว่าครอบครัวของหลิวยี่ยากจนพอตัว ดังนั้นอาจจะเป็นไปได้ว่าบิดาและมารดาของหลิวยี่อาจจะไม่ได้แต่งงานกันด้วยการยอมรับของผู้ใหญ่ ซึ่งก็เป็นไปได้เพราะสถานะของบิดามารดาต่างกันมากอยู่ มารดาของหลิวยี่นั้นล่วงลับไปเพราะให้กำเนิดหลิวยี่ทำให้เด็กน้อยกำพร้าตั้งแต่เด็กและไม่มีใครเลี้ยงดู ด้วยสาเหตุนี้เองหลิวเฉียวผู้เป็นบิดาจึงคิดที่จะทิ้งเด็กคนนี้เสีย เคราะห์ดีที่ป้าของเขาที่เพิ่งให้กำเนิดบุตรเข้ามาขวางไว้ และเข้าช่วยเหลือด้วยการเลี้ยงดูเด็กทารกผู้นี้แทน ต่อมาหลิวเฉียวได้แต่งงานใหม่กับเซียวเหวินโซ และมีบุตรด้วยกัน2 คน อย่างไรก็ดีมารดาเลี้ยงได้ดูแลหลิวยี่เหมือนกับเป็นลูกของเธอเอง หลิวยี่เองก็รักและเคารพมารดาเลี้ยงมากเหมือนกับแม่ของเขาเอง ว่ากันว่าอุปนิสัยในวัยเด็กและหนุ่มของหลิวยี่นั้นเป็นคนใจกล้าและมีจิตใจที่เข้มแข็งแต่ไม่ค่อยรักการเรียนหนังสือเท่าไหร่นักหลิวยี่อ่านหนังสือออกเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้นด้วยความที่ไม่ได้เป็นปัญญาชน หลิวยี่จึงหาเลี้ยงชีพด้วยการทอรองเท้าขาย แต่เงินที่ได้มาก็ไม่ได้เก็บหอมรอมริบอะไร เพราะหมดเงินไปกับการพนันเสียหมด ดังนั้นชาวบ้านในหมู่บ้านเดียวกันล้วนแต่ดูถูกหลิวยี่ว่าเป็นคนโง่ จนและไม่เอางานเอาการ เขาไม่มีแววว่าจะได้เป็นปฐมจักรพรรดิของราชวงศ์ใหม่เลยสักนิดเดียว เพราะแค่บอกว่าคนคนนี้จะเป็นใหญ่เป็นโตก็น่าจะโดนหัวเราะอย่างยกใหญ่แล้ว ชะตาชีวิตผกผัน ไม่มีใครรู้เลยว่าชะตาชีวิตของหลิวยี่จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วอย่างหน้ามือเป็นหลังมือ และไม่มีใครตามทัน เรื่องแปลกเรื่องแรกก็คือหลิวยี่ได้กลายเป็นเจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อย เหมือนกับบิดาทั้งๆที่เป็นคนสำมะเลเทเมาคนหนึ่ง นี่จึงเป็นเรื่องน่าแปลกอย่างยิ่ง ที่คนอย่างหลิวยี่ได้เข้ารับราชการ แต่ตามธรรมชาติของสังคมจีนแล้วนั้นการใช้เส้นสายรวมไปถึงคอร์รัปชันเป็นเรื่องปกติการที่หลิวยี่น่าจะใช้ช่องทางนี้ก็น่าจะเป็นไปได้เพราะว่าบิดาของเขาก็เคยเป็นตำรวจมาก่อน ในปีค.ศ. 399 ราชวงศ์จิ้นตะวันออก เผชิญกับการกบฏครั้งใหญ่ของซุนเอินหลิวยี่จึงได้ติดสอยห้อยตามไปปราบกบฏด้วย โดยร่วมอยู่กับกองทัพของหลิวเหลาจือ ระหว่างที่อยู่ในกองทัพนั้นหลิวยี่ได้คบหาเป็นเพื่อนกับลูกชายแม่ทัพอย่างหลิวจิ้งเสวียนทำให้เขามีแบ็คที่ดีในกองทัพไปโดยปริยาย มีอยู่วันหนึ่ง หลิวยี่ได้รับคำสั่งให้นำทหารหลายสิบคนออกไปลาดตระเวนแต่กลับเผชิญกับกองทัพระดับกลางของพวกกบฏ หลิวยี่ได้ต่อสู้อย่างกล้าหาญ แต่น้ำน้อยก็แพ้ไฟ ทหารที่หลิวยี่นำไปก็ถูกสังหารเรียบ เหลือแต่เพียงหลิวยี่แต่เพียงผู้เดียว หลิวยี่กลับไม่ยอมแพ้ ตัวเขาหนีไปยืนริมฝั่งแม่น้ำและต่อสู้กับทหารกบฏที่รายล้อมเข้ามาอย่างดุเดือดจนสุดท้ายหลิวจิ้งเสวียนส่งกำลังทหารมาช่วยเหลือหลิวยี่จึงรอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิด ความกล้าหาญของหลิวยี่ทำให้เขามีชื่อเสียงเลื่องลือในกองทัพ นอกจากนี้เขายังมีแบ็คที่ดีอย่าง หลิวจิ้งเสวียน ทำให้เขาได้ตำแหน่งสูงขึ้นในกองทัพอย่างรวดเร็ว จนสุดท้ายก็ได้รับตำแหน่งเป็นขุนพลคนหนึ่งของหลิวเหลาจือ เมื่อได้เป็นขุนพลแล้วหลิวยี่ก็ได้รับหน้าที่นำกองทัพไปปะทะกับพวกกบฏอีกหลายครั้ง แม้ว่าจะไม่รู้หนังสือสักตัว ตำราพิชัยสงครามก็ไม่น่าจะเคยอ่าน แต่หลิวยี่เป็นคนเก่งกาจเรื่องการทำสงครามอย่างไม่น่าเชื่อ ส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเพราะนิสัยใจกล้าบ้าบิ่นและคาดเดาไม่ได้ของตัวหลิวยี่เอง ทำให้แม้แต่พวกกบฏจะมีกำลังมากกว่าแต่ก็กลับพ่ายแพ้หลิวยี่ติดๆกัน ชัยชนะของหลิวยี่ส่งผลให้พวกกบฏอ่อนแอลงมาก ราชสำนักจิ้นตะวันออกจึงตอบแทนความดีความชอบด้วยการปูนบำเหน็จหลิวยี่ เป็นผู้ว่าจังหวัดเซี่ยพี ตำแหน่งที่ไม่มีใครคิดว่าคนไม่เอาถ่านอย่างหลิวยี่ จะไขว่คว้ามาได้ กลับเป็นสามัญชนอีกครั้ง แม้ว่าจะได้ตำแหน่งเป็นผู้ว่าแล้วแต่ในทางปฏิบัติแล้วหลิวยี่ยังเป็นขุนพลของหลิวเหลาจือ ตำแหน่งที่ได้ก็เป็นเพียงตำแหน่งในนามเท่านั้นจนกระทั่งวันหนึ่ง ก็ได้เกิดเหตุการณ์สำคัญขึ้น เรื่องมีอยู่ว่าในราชสำนักจิ้นได้เกิดความขัดแย้งอย่างรุนแรงระหว่าง ซื่อหมาหยวนเซียนกับหวนเซียน โดยคนแรกนั้นเชื้อพระวงศ์และผู้สำเร็จราชการแทนฮ่องเต้ ส่วนคนหลังเป็นแม่ทัพและเสนาบดีที่เรืองอำนาจในราชสำนัก ชนิดที่ว่าบัลลังก์ฮ่องเต้ก็อยู่แค่เวลาเท่านั้น ว่าจะเป็นของเขาเมื่อใดด้วยความเกรงที่ว่าหวนเสวียนจะแย่งราชสมบัติจิ้นในไม่ช้าซื่อหมาหยวนเซียนจึงประกาศว่าหวนเสวียนเป็นกบฏและออกพระบรมราชโองการให้กองทหารในอาณาจักรทุกกองโจมตีหวนเสวียนแต่ด้วยความที่ฝ่ายหลังก็มีอำนาจและบารมีมาก ผู้สนับสนุนของเขาจึงมีไม่น้อย แม่ทัพจิ้นจึงแตกออกเป็นสองฝ่ายว่าจะเข้าข้างใครดี ซึ่งนั่นก็คือหลิวเหลาจือด้วย หลิวเหลาจือจึงเลือกที่จะ play safe ด้วยการนำกองทัพของตนไปยังเจี้ยนคัง เพื่อให้ผู้คนมองว่าตนเองไม่ได้เป็นกบฏด้วยการสนับสนุนหวนเสวียน แต่เมื่อหลิวยี่ขออนุญาตจะเข้าโจมตีหวนเสวียนหลิวเหลาจือกลับห้ามไว้ กองทัพของหลิวเหลาจือจึงตั้งอยู่เฉยๆไม่ได้เข้าช่วยเหลือฝ่ายใดในการรบ ฝ่ายหวนเสวียนเห็นเป็นโอกาสจึงส่งทูตมาเจรจากับหลิวเหลาจือ เป็นการลับว่าให้ย้ายข้างมาสนับสนุนตนเองแต่หลิวเหลาจือย้ายไปเข้าข้างหวนเสวียนจริงๆแม้ว่าบุตรชายและหลิวจิ้งเสวียนและหลิวยี่เองจะค้านหัวจนฝาก็ตามด้วยเหตุนี้หวนเสวียนจึงเข้าเมืองหลวงเจี้ยนคังได้และสังหารซือหมาหยวนเซียนกับผู้ที่ต่อต้านตัวเองทั้งเมือง พอคุมอำนาจได้เสร็จสรรพแล้วหวนเสวียนเองกลับต้องการกำจัดหลิวเหลาจือทิ้งอีกคนหนึ่ง เพราะรู้สึกไม่ไว้ใจประกอบกับหลิวเหลาจือเองก็หมดประโยชน์สำหรับตนเองแล้วเข้าทำนองกระต่ายปราดเปรียวตายหมดป่าจับสุนัขล่าเหยื่อต้มกิน ในชั่วพริบตาหวนเสวียนออกฎีกาปลดหลิวเหลาจือออกจากทุกตำแหน่ง ซึ่งหลิวเหลาจือนั้นไม่ยินยอม เขาหันมาปรึกษากับหลิวยี่และหลิวจิ้งเสวียนว่าจะทำอย่างไรดี โดยหลิวเหลาจือต้องการจะขัดคำสั่งและนำกองทัพต่อสู้กับหวนเสวียนสำหรับหลิวยี่นั้น เขามองว่าหลิวเหลาจือนั้นจบสิ้นแล้ว กำลังของหลิวเหลาจือไม่อาจจะต้านทานหวนเสวียนได้ การต่อสู้กับหวนเสวียนจึงไม่ต่างอะไรกับการฆ่าตัวตาย หลิวเหลาจือเองกลับยืนกรานจะไม่ยอมแพ้ สุดท้ายหลิวยี่จึงตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งในกองทัพหลิวเหลาจือ เขากลับไปเป็นสามัญชนอีกครั้ง และเดินทางกลับเมืองจิงโขอันเป็นบ้านเกิดเมืองนอน การตัดสินใจของหลิวยี่นั้นถูกต้องเพราะทหารในกองทัพเองก็ไม่อยากไปตายกับหลิวเหลาจือ สุดท้ายหลิวเหลาจือจึงต้องปลิดชีพตนเอง ส่วนหลิวจิ้งเสียนหนีขึ้นเหนือไปสวามิภักดิ์ต่อราชวงศ์โฮ่วฉิน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามได้ในตอนหน้าครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับฟัง ร่วมแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ไม่พลาดการกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ พรานส่องโลกต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Premiumbeat.com. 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 Premiumbeat.com.